ร้านค้าหลายแห่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับประกาศงดให้บริการสแกนจ่ายค่าสินค้าชั่วคราวครับแล้วก็ขอรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นหลังห่วงเรื่องการอายัดบัญชีที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าครับอย่างร้านขายของชำขายอาหารแห่งนี้ครับเจ้าของเล่านะครับบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยมีลูกค้ากว่า10คนครับเข้ามาซื้อของแต่พอไม่รับสแกน ลูกค้าก็ไม่ซื้อครับเพราะว่าไม่มีเงินสดครับ
ปกติก็ขายของก็จะเงียบกันอยู่แล้ว
อืม
พอมาเจอแบบนี้ ก็กลายเป็นเงียบเงียบ เงียบหนักกว่าเก่า
คือลูกค้าที่มาซื้อบางส่วนเขาก็ ไม่กำสดไม่เอาเงินสดมา
ใช่ค่ะบางคนเขาก็ไม่พกเงินสด บางคนก็เทกระป๋องสตังค์ดูเลยเนี่ยไม่มีเงินสดจริงๆรับเถอะก็สงสารลูกค้าอยู่เนาะเห็นใจเขาอยู่ ปกติเขาจะสแกนตลอด
เช่นเดียวกับผู้ค้าปลาสดในตลาดนะคะบอกว่าที่ผ่านมาที่ร้านรับเฉพาะเงินสดเพราะว่าไม่มีบัญชีธนาคารแล้วก็ไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารด้วยเพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยแหละค่ะ
สแกนกับเขา
เอ้า ไม่มีเหรอ
จ้าไม่มีจ้าไม่มีโทรศัพท์
อ๋อ
โทรศัพท์เป็นโบราณจ้ะ
อ๋อ
กลัวด้วย
อืม กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวไหม
กลัว ข่าวก็ออกอยู่ว่าอะไรบัญชีม้าอะไรน่ะ
อืม
ออกข่าวอยู่ป้าก็เลยกลัวเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นไม่เก่งโทรศัพท์
ส่วนผู้ค้าที่ยังให้บริการสแกนจ่ายเงินนะครับบอกว่าตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ใช้เงินสดแล้วครับถ้าปฏิเสธไม่รับสแกนก็จะกระทบการทำมาหากินนะครับบางคนปรับตัวด้วยการรับสแกนเฉพาะลูกค้าประจำถ้าเป็นลูกค้าขาจรก็ขอเป็นเงินสด ไม่รับสแกนครับ
กลัว เพราะว่าดูข่าวเยอะด้วยกลัวใช่
กลัว อืม ครับ กลัวว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่กลัวแบบเป็นจะไปโดนแบบบัญชีหน้ามงหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยกลัว
ครับ อืมแล้วเราไม่กลัวว่าจะกระทบกับยอดขายเหรอครับพี่
อ๋อไม่อะเพราะว่าส่วนมากของพี่อะที่พี่ให้สแกนก็จะคือเป็นลูกค้าประจำจริงๆที่จะรับสแกน
อืม ครับ
ถ้าแปลกหน้านี่พี่ไม่รับเลยให้เขาจ่ายสด
คุณผู้ชมคะภาพนี้สะท้อนถึงภาพของความเชื่อมั่นนะคะที่คนกำลังขาดความเชื่อมั่นเจ้าของร้านบางคนบอกกังวลถ้าถูกอายัดบัญชีก็จะไม่มีเงินหมุนเวียนทำธุรกิจเลยก็เลยไปทยอยถอนเงินออกมาจากบัญชีธนาคารทำให้ตามธนาคารหลายแห่งมีภาพผู้คนไปรอคิวกด ATM มากกว่าปกติค่ะ
กังวลใจนะคะ ตอนนี้ในส่วนของตัวเองเนาะก็ เรียกว่าไปถอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากที่ตัวเองมีทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนเราอาจจะโดนเนาะค่ะ แต่ถามว่าร้านยังตอนนี้ยังรับเงินโอนอยู่ค่ะ เพราะว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า แต่ในเรื่องของยอดโอนของในส่วนของยอดร้านไม่ได้เป็นยอดที่สูงมากค่ะ แล้วพอใช่ค่ะพอเราได้มาเราก็เอามาใช้จ่ายต่อไป เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนในแต่ละวันค่ะ
ถอนเงินออกเยอะนะถอนเงินไว้เงินสดไว้สำรองเขาก็กลัวกันไม่มีเงินใช้เนาะถ้าสมมติว่ามันจำเป็นจริงๆถ้าถอนเงินธนาคารไม่ได้เงี้ยเขาก็ต้องมีเงินสดนี่ยังคิดเลยแอบคิดเลยว่าเราจะต้องเอาเงินสดไว้ต่างหากหรือไม่อะไรเงี้ยถ้าเกิดมันต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ย
จากการสอบถามแล้วก็การสังเกตของผู้สื่อข่าวนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปลูกค้าบางส่วนเนี่ยก็กดเงินถอนเงินกันติดตัวครับเอาเงินสดติดตัวไว้เพราะว่าบางร้านเริ่มไม่รับสแกนครับ